สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปวัดเนินไร่ครับ เรากำลังจะไปไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดเนินไร่ตรงนู้นครับ
วันนี้เราจะไปวัดเนินไร่นะฮะในการ แว้นมอไซค์ไปนะครับ
อ่ะไปสตาร์ทได้
สกายเจ้านายแล้วก็พ่อนะ ไป เราจะพาเดินทางไปวัดเนินไร่ครับ
อ่ะสตาร์ทแบบนี้
ไปเราออกเดินทางไปที่วัดเนินไร่ครับ ด้วยมอไซค์นะครับวันนี้
ด้วยมอเตอร์ไซค์ไปวัดเนินไร่ครับ เรา
แว้นมอไซค์นะครับวันนี้ โอ้ย นี่เจ้านายฮะเจ้านาย กายอยู่ด้านหลังนะครับ
ไปได้ นี่วัดเนินไร่ไปนี่ ไปวัด เนินไร่
นี่นะเราเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ
เรา ไหว้เข้าไปไหว้หลวงพ่อทันใจ นั่นวัด เนินไร่ เอานั่งไงหลวงพ่อทันใจนะ
สวัสดีครับ เรามาถึงแล้วนะครับหน้าวิหารหลวงพ่อทันใจครับ วัดเนินไร่ พี่สกายอยากมาครับ รอบที่สองแล้วนะ รอบแรกเรามาสัปดาห์ที่แล้วครับ ครับลูก นี่ครับหลวงพ่อทันใจนะครับ ฮะ จุดธูปบูชาหลวงพ่อทันใจนะครับพี่สกาย เอ้า เจ้านายกราบลงแล้ว กราบหลวงพ่อเลย อันนี้เจ้านายน้อยก็มานะครับ วิ่งเลาะเลย นู่นน่าจะเป็นพี่นักเรียนมาปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้ เยอะเลยฮะ นั่นครับ นี่เจ้านายเอาสาธุหน่อยสาธุยังไง สาธุ ครับพี่สกาย กำลังจุดธูป จุดเทียนอยู่นะ อ้าวพี่สกายไหว้เสร็จยังพี่ ไหว้เสร็จแล้วปักธูปลงลูก นี่นะครับ อ้าวเจ้านาย หยอดเหรียญทำบุญนะครับ นี่ก็พี่สกายนะฮะหยอดตู้ทำบุญเหมือนกันครับ หลวงพ่อทันใจ อ้าวเขย่าเซียมซีสิ เขย่าเซียมซีสิเอาเลขมาฝาก ท่านผู้ชมหน่อย เอาเขย่ามาให้ออกเลขเร็ว เพื่อได้โชคได้ลาภจากหลวงพ่อนะครับ
ที่ล้วงหายไปไหนแล้ว
ล้วงหายไม่มีหรอก เอาเจ้านาย เอาออกมาแล้วครับได้หมายเลขอะไร2เลขแล้วครับ
ได้ เลข8กับ22
ได้เลขนี้นะฮะ เลข8กับ22นะครับพี่สกายเขย่าได้ ไปเราไป ทำบุญด้านนู้นไป ทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับ ไป ทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับ นะฮะ ครับสกายจะรู้นะ ว่า วันไหนตรงกับพระ ปางอะไรนะอะไรอะไรเจ้านาย อะไร พระสาธุก่อน สาธุแล้ว โอ้นี่บาทลูกบาท
พูดคือสีดำว่า
เอาไป เอา เจ้านายจะเขย่าเซียมซีนะ เอามาเขย่าดูหน่อยได้เลขอะไรเจ้านาย ครับเขย่าให้ออกเลขหนึ่งนะเจ้านายโอ้โห โอ้โหด้วยนะ ครับ ทำคือมากเลย เอ๊บอ่ะเสื้อขึ้นให้กัน เอาออกหรือยัง
ขยับให้ออกแล้ว ขยับให้ออก
อ้าวเขย่าอันนี้ต่อนะครับ เจ้านาย โอ้โห ชอบมากเลยเจ้านายเขย่าเซียมซีครับ โอ้ ออกหมดเลยมาจับเลขมา จับมาเลขนึง จับอันเดียว นี่นะหลุดมาอันนึงอ้าวเอาใส่คืนไว้เออใส่คืนไว้ลูก อ้าว เอามาดูทางด้านนี้ดิสกาย นี่จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ หลวงพ่อเกลี้ยงครับ หลวงพ่อเกลี้ยงสุรารักษ์ นี่ครับที่วัดนั้นได้นี่นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะด้านหลังองค์หลวงพ่อทันใจ เอาสกายเก็บเซียมซีให้น้องหน่อยเร็ว ไป เดี๋ยวพาไปธุระต่อไป ใช่เราเขย่าเซียมซี
เสร็จแล้ว
แล้วก็ทำบุญกับหลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วนะ เราจะออกไปข้างนอกกันครับ โอ้จะมีนักเรียนมาปฏิบัติธรรม
ไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้มา
นี่นะ รถมอเตอร์ไซค์ที่เรามาครับ PCX ครับ ไปมาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
จะได้ดูคลิปวันนี้ได้แล้ว
ครับ มา สวัสดีท่านผู้ชม ครับฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ